5, 4, 3, 2, 1.
จัดอันดับ 9 ดาวซัลโว สูงสุดที่ทำประตูได้ถึง 30 ลูกต่อ 1 ฤดูกาลในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โรบิน ซานเพอร์ซี่ หัวหอกชาวเนเธอร์แลนด์ที่ค้าแข่งกับอาร์เซนอลมาอย่างยาวนาน ก่อนที่จะมาพลิกสุดๆค่ะ ในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของเขากับปืนใหญ่อาร์เซนอล โดยการซัดไป 30 ลูกในลีก คว้าตำแหน่งดาวซัลโวพร้อมกับผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีมาครอง ก่อนที่ปีต่อมานะคะ เขาจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เควิน ฟิลลิป กองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษที่ย้ายมาจากวัตฟอร์ด มาแจ้งเกิดกับซันเดอร์แลนด์ ก่อนที่เจ้าตัวจะระเบิดฟอร์มเก่งถึงขั้นคว้าตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกด้วยผลงาน 30 ประตูเมื่อปี 1999 ถึงปี 2000 พาแมวดำจบในอันดับ 7 ของตารางอย่างน่าเสียดาย ที่แม้จะฝีเท้าดีแต่เจ้าตัวไม่เคยค้าแข่งกับทีมใหญ่เลยตลอดอาชีพการค้าแข่ง เธียรี่ อองรี ดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลและทีมชาติฝรั่งเศส ย้ายมาแจ้งเกิดกับปืนใหญ่อาร์เซนอลตั้งแต่ปี 1999 ก่อนจะสร้างตำนานยิงกระจาย 30 ประตู ในลีกเมื่อปี 2003 ถึง 2004 พาต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่ายมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้ชูถ้วยแชมเปี้ยนลีกสูงสุดของอังกฤษมาจนถึงปัจจุบัน หลุยส์ ซัวเรส หลังจากย้ายมาเป็นตัวตายตัวแทนของเฟอร์นันโด ตอเรส กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2011 เจ้าตัวก็ค่อยๆพัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นหัวหอกระดับโลกได้ แถมในปี 2013 ถึง 2014 ยังยิงกระจายทำไปถึง 31 ลูก คว้าตำแหน่งดาวซัลโวมาครอง รวมถึงพาหงแดงคว้าอันดับ 2 ของตาราง ชนิดที่พลาดแชมป์ไปอย่างหวุดหวิด ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาในปีต่อมา คริสเตียโน โรนัลโด หลังจากบ่มเพาะฝีเท้าจนเข้าที่ในช่วงปี 2007 ถึง 2008 โรนัลโดก็ระเบิดแพลตฟอร์มขั้นเทพ และประกาศตนเป็นหัวแถวของวงการด้วยการซัดไป 31 ประตูในลีก พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พร้อมกับรางวัลส่วนตัว อย่างฟีฟ่าบัลลงดอร์มาครองได้อย่างสำเร็จ อลัน เชียเรอร์ ยอดกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษ ที่หลังจากพาแบล็กเบิร์นคว้าแชมป์ลีกมาครองได้อย่างสุดเซอร์ไพรส์ ปีต่อมาเจ้าตัวยังคงฟอร์มเทพด้วยการซัดไป 31 ประตู ให้กับกุหลาบไฟ แม้ทีมจะจบอันดับที่ 7 แต่เชียเรอร์ก็ยังคว้าตำแหน่งดาวซัลโวมาครองได้ 2 ปีติดต่อกัน ก่อนจะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลในฤดูกาลต่อมา โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีแรกที่ย้ายมาจากโรม่ามาอยู่กับลิเวอร์พูลบังโมก็ระเบิดฟอร์มเทพแบกทีมจนจบในอันดับที่ 4 พร้อมกับเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปได้อย่างสำเร็จ และแน่นอนค่ะ ผลงาน 32 ประตูในลีกส่งให้เจ้าตัวคว้าตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างสำเร็จในปีนั้น อลัน เชียเรอร์ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของเขากับแบล็คเบิร์นโรเวอร์เลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากจะยิงกระจายถึง 34 ประตูในลีกมากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว เขายังพากุหลาบไฟในยุคของเซอร์เคนนี่ดักกิตคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาครองได้อย่างสำเร็จแบบไม่มีใครคาดคิดด้วย แอนดี้โคนกองหน้าที่นิวคาสเซิลซื้อตัวปลุกปั้นตั้งแต่ปี 1992 ก่อนจะมาระเบิดฟอร์มเทพในฤดูกาล 1993 ถึง 1994 ด้วยการยิงไปถึง 34 ลูกในลีกให้กับสาริกาดง และแน่นอนมันไปเตะตาเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเข้าอย่างจัง จนไปคว้าตัวมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาต่อมา